สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาตำแตงกินกับไก่ย่างกันนะคะ เครื่องเราตำไว้แล้วค่ะ ฝนตกค่ะวันนี้ ตำแตงกินกับไก่ย่างค่ะ ตำปูปลาร้าค่ะ จะได้ยินแต่เสียงฝนนะคะ สั่งไก่ย่างมาแล้วค่ะ เขามาส่งแล้ว แล้วก็มาตำแตงเพิ่ม ตำส้มตำ ลืมทัพพี เดี๋ยวทัพพีก่อน ตักส้มตำค่ะ เราก็ไม่ต้องตำแรงนะคะ เดี๋ยวแตงมันจะไม่กรอบค่ะ ตำคุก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 ไปอย่างเงี้ยค่ะ เป็นไงคะ น่ากินไหม นี่เรามีไก่ย่างด้วยค่ะ อันนี้ก็ผัดผักกาดหวานใส่ไข่ไว้เมื่อเช้า ฝนก็เริ่มจะหยุดแล้วนะคะ อยู่ที่นี่ก็จะมีเสียงนกเสียงไก่เสียงสัตว์อะค่ะ <laughs> มีทั้งหมาทั้งแมวทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ อันนี้ต้องรีแบบเร็วๆนะ ถ้าว่ากินก็จะช้าค่ะ มีแพะด้วยนะคะหลังบ้าน แพะก็จะซนมากเลยค่ะ น่ารักมาก กระโดดขึ้นที่สูง กระโดดลง โอ้โห เหมือนเด็กเลยล่ะค่ะ จะรีคลิปให้มันเร็วๆนะคะ แล้วกินก็จะช้า เป็นคนกินช้าค่ะ แล้วกินอะไรก็เหมือนกับกินไม่อร่อย แต่อร่อยนะคะ
เดี๋ยวค่อยกินลูกตอนนี้ มีหมาด้วย อืมแคะขากินครับ ส้มตำอร่อยมากเลยค่ะ อืมบรรยากาศฝนตกด้วย มืดครึ้มไปหมดเลย กินง่ายอยู่ง่ายนะคะ กินอย่างอื่นก็เลี่ยน
ไม่ใช่อะไรค่ะ ตรงนี้มันไกลตลาดหน่อยค่ะ แต่อาหารบางอย่างเราก็สั่งมาได้นะคะ คลิปนี้ก็เท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ